สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเข้าไปชมสวนทุเรียนที่ผมดูแลนะครับผม กะช่วงนี้กำลังเป็นมะเขือพวงครับ ดอกบานนะครับผม เป็นบางต้นนะครับ แล้วก็หางแย้นะครับผม เป็นช่วงหางแย้ใหม่ก็มีครับผมนะครับ เพราะว่าทุเรียนออกดอกบ่พร้อมกันนะครับผม กะอย่าเอาไว้นะครับผม หลายนะครับผม เอาไว้พอประมาณนะครับผม เฮากะมาดูแลนะครับ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับผม ผมกะได้เข้ามาดูแล แล้วก็มาตัดแต่งช่อดอกนะครับผม ตัดแต่งเป็นระยะ บ่เก็บไว้เยอะเกินไป มันจะทำให้ต้นโทรม แล้วก็กิ่งที่เอาไว้เยอะมันสิตายนะครับผม มันจะดึงอาหารมาเลี้ยงดอก แล้วก็ทำให้กิ่งแห้งตายครับ ผมก็นี่ครับ มาเอาใช้กรรไกรมาตัดเป็นช่อเป็นช่อเว้นระยะนะครับผม ไม่เอาไว้เยอะเกิน เอาไว้พอประมาณ พอที่ต้นมันเลี้ยงไหวนะครับผม ก็รอมาติดตามชมกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม